ภายใต้ใบหน้าน่ารักสดใสของน้องเอวาเสือสตรอเบอรี่มียีนด้อยซ่อนอยู่ครับเรื่องราวเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่ม Sprinkle Redesign to Reduce.
ทุกคนรู้ไหมครับว่าน้องเอวาเสือสตรอเบอรี่เนี่ยเกิดจากการเพาะพันธุ์ของคนไทยนะครับมีพี่น้องในคอกเดียวกันทั้งหมดสามตัวด้วยกันก่อนที่จะชื่อเอวาเนี่ยน้องชื่อออมมี่มาก่อนนะครับส่วนอีกตัวเนี่ยชื่อว่าน้องกุมภาหรือว่าน้องลูน่านะครับและตัวสุดท้ายชื่อว่าน้องบูบูน้องเอวาสตาร์ดวงใหม่ของสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับเป็นเสือโคร่งสีทองหรือว่าเสือโคร่งสตรอเบอรี่นะครับเป็นเสือที่หายากมากๆครับในคลิปนี้ผมขอเรียกว่า GoldenTiger ละกันจะได้เข้าใจตรงกันครับ GoldenTiger นะครับที่ปัจจุบันคาดการณ์ว่ามีประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวทั่วโลกครับลักษณะพิเศษของเขาก็คือจะมีขนสีส้มมีลายสีขาวนะครับดูไกลๆเนี่ยมันก็เลยเหมือนสีทองเลยเป็นที่มาของชื่อ GoldenTiger ครับในธรรมชาตินะครับโอกาสที่จะเจอเนี่ยมีน้อยมากๆจนแทบจะไม่เจอเลยก็ว่าได้นะครับเชื่อกันว่ามี GoldenTiger อยู่ในธรรมชาติประมาณ สามสิบ ตัวเท่านั้นและส่วนใหญ่ครับเจอในสวนสัตว์หรือว่าสถานที่เพาะพันธุ์เท่านั้นเองซึ่งเพียวนะครับได้คุยกับหมอหมูเจ้าของเพจ ด็อกเตอร์ Monster หมอสัตว์ประหลาดนะครับโดยหมอหมูเนี่ยอธิบายให้เราฟังว่าการที่จะได้ GoldenTiger ออกมานั้นค่อนข้างยากครับโดยเฉพาะในธรรมชาตินะครับสืบย้อนขึ้นไปนะฮะในเสือขาวที่ชื่อว่าบีฮิมครับที่ถ่ายทอดพันธุกรรมต่อมายังเสือขาวในปัจจุบันโดย GoldenTiger นะครับเกิดจากการนำเสือขาวผสมกับเสือสีส้มปกตินี่แหละเลยออกมาเป็น GoldenTiger นะครับและที่สำคัญฮะการแสดงสีของเสือเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทควบคุมโดยยีนครับยีนตัวแรกเนี่ยจะคุมสีของขนฮะแล้วก็ยีนอีกตัวหนึ่งคือยีนที่คุมสีของลายนั่นเองโดยสีขนในเสือโคร่งนะครับยีนเด่นจะเป็นสีส้มครับคุณผู้ชมส่วนยีนด้อยเนี่ยจะเป็นสีขาวส่วนสีของลายนะครับยีนเด่นเนี่ยจะเป็นสีดำครับแต่ว่ายีนด้อยมันจะจางจนแทบจะไม่เห็นลายเลยครับหมอหมูยังบอกเพิ่มอีกด้วยนะครับว่าการที่มนุษย์บีดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อความสวยงามครับแต่อาจจะทำลายสัตว์ทางอ้อมก็ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้สัตว์เหล่านั้นมีสุขภาพที่แย่ลงยกตัวอย่างเช่นสุนัขพันธุ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นชิวาว่าปอมหรือว่าปักนะครับสัตว์เหล่านี้น่ารักตรงตามสเปคของมนุษย์ครับแต่ก็แลกมากับโรคประจำสายพันธุ์เช่นโรคทางเดินหายใจหรือว่าโรคหลอดลมตีบครับการ breeding นะครับก็ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์จะทำลายสัตว์เหล่านั้นเพียงอย่างเดียวครับเพราะที่มนุษย์เข้าไปแทรกแซงธรรมชาติบางทีก็มีข้อดีในบางวาระเช่นกันในเชิงอนุรักษ์นะครับอุทยานในแอฟริกาบางที่ครับมีจำนวนเสือชีต้าที่ลดน้อยลงเนื่องจากโรคระบาดและก็ทำให้พวกมันอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมที่มันน้อยลงครับมีการผสมพันธุ์กันในเครือญาติหรือที่หลายคนมักจะคุ้นในชื่อเลือดชิดนั่นเองครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มีการนำโครงการนะครับที่เอาเสือชีต้าในพื้นที่อื่นมาปล่อยไว้ในพื้นที่ที่เกิดปัญหาเพื่อเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับและให้เสือชีต้าที่อยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ต้านทานโรคมากยิ่งขึ้นครับส่วนในเชิงอุตสาหกรรมก็มีเช่นกันนะครับในปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลาเป็นต้นนะครับคือการทำแบบนี้เพื่อให้ทนต่อสภาพอากาศครับแล้วก็เพิ่มปริมาณได้อย่างรวดเร็วกว่าปกติจะได้มีจำนวนมากพอต่อการบริโภคนั่นเองครับ จริงๆแล้วนะครับการที่มนุษย์เข้ามาแทรกแซงธรรมชาติในลักษณะนี้มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ายังไงบ้างดีไม่ดีแย่ไม่แย่ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะสุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมสปริงของเราด้วยนะครับ